สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนพบพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ เขาอันป้าพี่น้องเขาป้าเขาอันนี้แม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดอันต้น เฮ็ดต้นน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดต้นน้ำพ่อใหญ่
แล้วเราเราจะไปเอา
ไปเอาเงินแม่บุญญานผู้ เทียน ให้เจ้าเอามาโลดสอง สองคู่สามคู่โลด มึงจะห่อ เอาอันนี้เนี่ย
เพิ่นพากันเฮ็ดบะเฮ็ดหยังพี่น้อง เฮ็ดไปเพนอันนี้ห่อ ห่ออีหยังสันนิจ๋าแม่นบ่
ห่อสักอันนี้จ๋า กูนะกะเที่ยวแต่เขาแต่ก้องแล้วไปหาเฮ็ดนะเชือขาดขาดหมวก กูเพียนเหียน
อืม
ไปหาเฮ็ดแล้วก็แม่ยายเจ้าอย่าพาไปแม่ยายเจ้าอย่าพาไป
ไผเดี๋ยวนี้
สาคร
อืม
ท้ายเอาน้ำป้านะโอ้ยแม่นกูลี่ชูกับบ่ได้พัง
อืม อืม
ไปแล้วแม่อีนกกับอีปองให้เขาโทรมา
บอกห่อจากบาทเทียนนะ
ห่อละพันกีบ
เบิดกูจะเอาเงินบาทนี่เอาสองห่อเนาะ
เออ
เอาอีทอนนี่ ขึ้นเอาไปในเงินนี่เอา
เอาสองห่อ
มา
เขาให้อยู่ดอกเงินบาทอันสองห่อ
พังเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นน่ะปบกล้องปบกล้องอันบ่มีนะบ่
เออ เออ
ปบกล้องปูมีพี่น้องเอ้ยพังเอาเด้อเพิ่นเอาไปหาเฮ็ดนะอยู่ไสกับพ่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยพังเอาเด้อ
เขาแน่ว่าเท่านกก็บ่อยากให้เขาพ่อละว่า
เออ เออเออ
สิ้นก็ขาดขาดเชือกก็ขาดขาดโอ้ยว่าก็เอาเข้ากล้องนำ
อืม อืม พังเอาเด้อพี่น้อง
ฉันว่าจบดีก็บ่ให้ดอกไปเข้ากล้องก็อันนี้รถบ่ดีแต่ยังมาเอาเข้ากล้อง
อืม อืม แนวนั้นแล้วเขากล้องนะพี่น้อง
<laughs> ฉีดใช่
ไปหาเห็ดหาเห็ดละโง่บางใดนี่บ่
เออเห็นละโงกมันได้แหละ
เห็ดต้นพี่น้อง มีหลายอย่าง มีโอ้ย มีอันผาสลุงพี่น้องแล้วก็แพรแพรตะโล
คันบ่ขึ้นไปซื้อกาไปแล้ว
อันนั้นก็ มีหลายอย่าง
จอดเอา ไปแต่งอยู่บันเทิง ปัญหา มันมันยาก มันบ่ได้ไปซื้อ
อันบ้างมันเห็นอะไรหลาย
ใช้ผ้าขาว เขาว่าเขาให้เฮ็ดบ้างให้ ก็เฮ็ดให้เขา
เฮ็ดบ้างใส่ผ้าขาว
เฮ็ดบ้าง
เอาเงินใส่พี่น้องเลย ไม่ต้องแทน ให้น้องแทนลงไปหลับไม่ได้พี่น้องเอ้ยหน้าตั้งแต่ตีสี่ แม่น้องแทนบ่ไหวแม่น้องแทนขึ้นมาพี่น้องเลย ได้ให้เดี๋ยว พ่อน้องแทนก็จังในไข่หรือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย บ่จิงบ่นิ่งเลย
ลูกผู้ใดจะขาดไทยให้มึง
ขาดไปตั้งแต่เมื่อวานดำกระดำหน้าแข็งพี่น้องเอ้ยแถมพงอีกแก่หนึ่งจน หัวปมือนี่จนจากดอนพู้นแล้ว เดี๋ยวแม่น้องแทนไปนะคอนเดอร์พี่น้องสัวข้าว อันนี้คือแม่ใหญ่แม่ใหญ่อันแม่ใหญ่อันอันนั้นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในอันกล่องอันในอัน
อันนี้
ส่องปู่มีคือสิเห็นเพิ่นอยู่ดอกตลอดอยู่ดอกพี่น้อง
อ่า อันทุกเหียนเหียนนะมาไหมทุกเหียนเหียนนะส่งอัน
คือสิเห็นเพิ่นตลอด ฮะ
เชือกแกขาดขาดนั่นว่าสิ
เออ กุ๊บหินเหียนหาเฮละโงกบ่
ให้ละโง่
อืมหาเห็ดละโงกว่าซะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเห็ดต้นเห็ดหยังเฮาเห็ดต้นให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน เพิ่นอยากได้ด้วยนะได้เพิ่นอยากได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลย
เพิ่นทูนเจ็บโชว์แล้วเพิ่นอยากได
อืมเพิ่นเพิ่นเจ็บเพิ่นโซนนะพี่น้องเว้าแนวตาเฮาบ่เห็นนะพี่น้องเนาะของแนวตาเฮาบ่เห็นแล้วก็เลยเฮ็ดเพิ่นไปเบิ่งดวงเบิ่งหมอนี่แหละว่าเพิ่นอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็เลยเฮ็ดให้เพราะว่าน้าสาวเพิ่นเจ็บโซอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยเพิ่นแบบคล้ายๆว่าคนนั้น
้
เป็นพิการนี่นะพี่น้องเป็นเปียเป็นรอยเพิ่นอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ตอนนี้ก็เพิ่น บำบัดอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นติงบ่ได้แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแน่เพราะว่าเพิ่นบำบัดจักสิจะอยู่จักอยู่โรงพยาบาลได้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นไปเบิ่งหมอเบิ่งหยังหายเพิ่นว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นอยากได้ต้นก็เลยเฮ็ดให้นี่แหละพี่น้องมีหลายอย่างมีผ้าขาวผ้าหนับเนาะพี่น้อง เราเบิ่งแล้วส้มตอนต่อไปอีกนะพี่น้องเนาะว่ามันมีหยังไงแกง ผ้าขาวผ้าน้ำ อันนี้คือแกงไก่พี่น้องแกงไก่ไว้ไปเพน ไว้ไปเพนใส่ผ้าขาวพี่น้องเลย
สั่งจอยเลย
แกงไก่ ตอนแกงแกงใส่หัวปีพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่หมอช่าง
เจ้าของเจ้าของบ่ได้กินได้เอา แกงใส่หัวปีใส่หม้อน้ำน่ะแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็แกงหน่อไม้ หมักแตง หน่อไม้ มีครบเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ แม่น้องแทนมาบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยตอนชุบเพิ่นแกง
เจ้าข่าวตัวนี้จะมาถ่าย
อันนี้เพิ่นหนึ่งเขาสิไปเพน
มันพ่อบ่ส่งติด
พ่ออยู่ดอกสองติบ สองติบหน่อยนะ
พูดหมอแกงก็มาอยู่ในตู้
พ่ออยู่
พอแล้วได้แม่ซื้อให้เลยตู้จะเอาไปยังกระดอกกระ
มื้อเช้านี่แม่น้องแทน ทั้งอยาก ทั้งเมื่อยพี่น้องไอ้ดำหน้าคนเดียว พอน้องแทนบ่ได้คอยเฮ็ดนำ
ใหญ่จะได้อยู่บางอย่างก็สองคน
พอพอน้องแทนเพิ่นจังได๋ได้เพิ่นเจ็บสันหลังเพิ่นหรือว่าแนวใด
ก็ ไม่ใช่จับ
บักนี้บักใหญ่อันนี้บักคุณน้อย
ไม่ใช่จังหวะ
ใหญ่อยู่เฮือนมันบ่มา
เบิ่งว่าเบิ่งกล้วยเบิ่งแดง
อันนี้คือต้นพี่น้อง
ติ๊กแม่เถา
เออ
ต้น
มันคือมันข่าวว่ามันมาน้ำ
มีสองต้น
คือไปนอนเฮือนน่ะก็ไปกับบักเนี่ย เออไอ้นั่นอยู่ว่าไม่หัก
คันไปกับน้องเนี่ยว่าใส่
เออ
มึงมายังเฮือนกูบ่ปุ๊ไปแม่มึงมา
เออ
ปุ๊มึงมาเฮือนกูนะมึงน่ะสลืนสลืนนะปุ๊เนาะมึงก็จะดื้อแล้วก็ปุ๊
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเปิดมา ไปเนาะ
สิว่าได้ได
อืม
บอกว่าจะว่าเฮือนน้ำกันบ่ได้เฮือนเฮา
สิพากันเฮ็ดไปวัดพี่น้องกับข้าวกับน้ำมีแกงหน่อไม้แล้วก็แกงไก่
เพิ่นผัดเฮ็ดเฮิงเฮือน
ใส่หัวปีพี่น้องเอ้ย
และอันนั้นบ้างกูก็เอาใช่อย่างนี้แล้ว
แต่บ่ได้เขียนชื่อบ่
ขันหัก
แน่เฮ็ดอันนั้นให้ที่ให้กลัว เฮ็ดหูกนะเขียนชื่อใช่ไหมจบ
หูบหูบไหมนะ
หูกแก่นะ
แก้หูแก้หู
เขียนไหม
แต้มรูป
ไป อืม
แล้วก็เขียนชื่อใส่
ไปเอากระดาษมาฮัม
บ่ได้เฮ็ดเตี้ย
ใช่เจี้ย
เลือกให้ไปถูกไฟ
เออนั่นแหละเราเรา
แต้มรูปใส่บ่
เออแก้หูตาอันนั้นใช่
ทำแล้ว คืออยู่บ้านเฮานี่
แต่เขียนชื่อตาใช่ให้ชัดตา
เขาก็เขียนของของยาก็เขียนอยู่ลูกบ่เขียน
ของยายนี่ก็เขียนก็เขียนแต่ให้คนอ่านใช่ว่าเธอก็เอาออกอ่าน
ต้นน่ะเฮ็ดให้ไผแน่ ป้าป้าชิงบ่ได้ได้บ่
บ่มันจะของย่าอืม
บ่ได้เฮ็ดให้เราบ่
อืม
ของย่ากับของพ่อเรา
อืมของย่าใส่
อ่ะของแม่ชิม
เอ่อ
ของย่าจ้ะ
ของนาย
อืม
กับของตา
น้ำน้อยขึ้นไปจะชื่อเอาอยู่ในเงินเขาอีกที
อยู่บ้านนะค่ะบ่ได้แต้มรูปมีแต่เขียนแต่ชื่อ
แต่หูให้เราเห็นเราบ่อยู่ในนี่เขาจะไปชักอันนี้จะอันนี้
เขียนชื่อ
แล้วแก
เออเขาเผาเลยเนาะแต่เผาหูเผาหยัง
อืม กะแก้หูใช้
แต้มรูปใส่
เออเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปใส่ก็ดีหากบ่ได้แต้มรูปมีแต่เขียนแต่ชื่อ แล้วก็เขาก็อ่านเอา
ก็ทั้งชื่อทั้งเขียนอันนั้นแล้วจ้ะ
เท้านั่นเท้านี่นั่งนั่นนั่งนี่มาเอา
อืม
ต้นผ้าขาว
อืม
คือข่อยนี่ก็ ท้าวอันครอบครัวท้าวบนและนางโนดมีต้นกระพึกหนึ่งต้น
อืม
ผ้าขาวสังฆทานหนึ่งผ้า
เฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้
อืมอุทิศถึงแม่พานผู้เป็นแม่
เอา
เราเห็นจ้ะ
อะไรนะ ถ้าคอยสิน้ำเมื่อย
นี่บ้าน
คือกันนั่นแหละอยู่บ้านเนาะเราก็เฮ็ดคือกันอยู่บ่ เราเฮ็ด
ไปทิ้งคอยสิเมื่อยไง
เจ้าบ่ไปนำบ่
ไปน้ำกับไปลัดเอาอยู่พุ่นแล้วก็
ไปเขาคอยสิเมื่อถ่ายตัวเฮือนพุ่น
ขึ้นไปคุณบ่
อือ
เดี๋ยวเขาบ้านใหญ่พี่
บ่ขึ้นไปพุ่น
ไปถ่ายดูเมื่อโตแล้วก่อน
เออคอยสิว่านอน
เดี๋ยว
ของเฮ็ดอยู่พุ่นเฮ้ย
ถ่ายเฮือน
เดี๋ยวจะให้พ่อกูไปเอิ้นแล้วเดี๋ยวพ่อกูไปแก้อะ
ครับ
เขียนแล้วเขียนอีก อืม
กูเป็นแม่
เขียนแล้วเขียนอีกพี่น้องเอ้ยจนกระดาษจะสิอันลึบเลย
อย่ามัน
โอ้ยแม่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 อยู่กันยังว่าพอโอ้ย
อ้าวอ้าว อืม
เอาเงินจ่ายน้ำมันนี่ครับ
ลบอีก
ลบจน
จะเอาก้อนเลยเนาะไม่ได้จะไปให้เขาเนาะ
ลบจนอันกระดาษสิอันน่ะเบิดเลย
แม่พาน
ไม่ได้จะไปเอาเขาเนาะ
แล้วแม่นพออีกวันนี้
อย่าพอเอาน้
หมดแล้ว
พร้อมกาละพึกหนึ่งต้นเฮ็ดแล้วแล้วซะ
อืม ต้นอีกหนึ่งต้นให้กับแม่ยายพาน
บื้อต้นอีกหนึ่งต้นเฮ็ดให้ กับแม่ใหญ่
และต้นบ่แม่นหลือ คันหลือมันก็อันเดียวกันคันเละนี่แหละก็มันเป็นอันที่สอง
บื้อพี่น้องอ่านอ่านอ่านพี่น้องตัวหนังสือพี่น้องเอ้ย
ำงามงาม
นางบาง น้าสาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่กรุงเทพ เพิ่นอยู่โรงพยาบาล
ฝากเงินมาเฮ็ดต้นอะไรเงี้ย
เพิ่นแล
มีสบาย
บ่สบายพี่น้องเอ้ยแบบ แบบเส้นเลือดในสมอง
เจ็บอ่อนๆแอดแอด
ตีบหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ แล้วก็อัน ในเส้นเลือดสมองตีบเพิ่นอ้วน
ก็เป็น
เพิ่นอ้วนแน่เพิ่นแบบช่วยเหลือตัวเองบ่ได้หั้นนะพี่น้องบ่ฮู้ว่า
เจเป็นร้อย เป็นร้อยแข้งร้อยขา
บ่ลอยลอยแข้งลอยขาแล้วเพิ่นก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ก็จักสิว่าแนวใดพี่น้องค่าโรงพยาบาลก็ แพงแท้ๆเนาะซะเฮาว่าเนาะ
อืม
เพราะว่าอยู่แต่เฮิงเติบหลายคืนเติบเลยเด้พี่น้องเอ้ย
ไปบ่ทันได้เอ็ดเวเอ็ดการเพื่อบัดเป็นก่อนเลย
อืม
อืมเขาในหอมหอยหอย
ทางน่ะช่วยเขาไปเพนพี่น้องเอ้ย น้าสาวเพิ่นช่วยเขาไปเพน
ขาวหอมหอม
แม่น้องแทนกับตอกี้ก็พากันอุกเพราะตอกี้นะเพิ่นช่วยเหลือตัวเวลากินข้าวก็ใส่สายยาง
ข้าวเย็นเจ้าอุ่นก่อนมันบ่แล้วดอก นี่
และตอนนี้ก็เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ็ดถือคอละดีขึ้นแล้ว
เอ๊ะถือขอถือหยังแบบของตาเฮาบ่เห็นน่ะนะพี่น้อง เฮาก็
มีเสือก็
ของตาเฮาบ่เห็นเนาะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่บ่ลบหลู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
มีมีเสือก็มีลบลู่
เฮ็ดลองเบิ่ง
ไปเห็นไปรุ่งไปหูแล้วก็ได้เอ็ด
เออไผอันน่ะก็เบิ่งไปเบิ่งฮู้แล้วก็เฮาก็เฮ็ดหั้นนะพี่น้อง
ไปเบิ่งมอมอ
ไปเบิ่งหยังไปเบิ่งหยังเฮามาเฮาก็เฮ็ด แล้วหั้นนะพี่น้อง และได้แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
บ้านข่อยมันเฮ็ดมันบ่ละเอียด